สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของหงส์แดงลิเวอร์พูลกับศึกแดงเดือดที่มีความหมาย
สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ สี่ สาม สาม ห้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท เค ที เอ ห้า หก
เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ ศึกแดงเดือดของลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีและกำหนดอนาคตของฤดูกาลที่ถูกเดิมพันไว้ที่แอนฟิลด์ ศึกวันแดงเดือดนัดที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง หงส์แดงลิเวอร์พูลครับเตรียมเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย นี่ไม่ใช่แค่เกมแห่งศักดิ์ศรีของสองสโมสรที่แย่งชิงความยิ่งใหญ่มากที่สุดในเกาะอังกฤษ แต่ยังเป็นเกมที่อาจชี้ชะตาทิศทางของฤดูกาลนี้สำหรับทั้งสองฝ่ายโดยตรง โดยสถานการณ์ล่าสุดของลิเวอร์พูลครับต้องการที่จะหยุดความพ่ายแพ้ ในขณะที่ยูไนเต็ดก็ต้องการต่อยอดชัยชนะเช่นกัน โดยลิเวอร์พูลครับกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังจากแพ้ สาม เกมรวดในทุกรายการครับ เริ่มจากการพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซนะพ่ายแพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ล่าสุดครับกับเชลซี ที่ทั้ง สอง เกมในพรีเมียร์ลีกครับเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของทีมณเวลานี้ แม้หงส์แดงจะยังรั้งอันดับ สอง ของพรีเมียร์ลีกครับ มี สิบห้า คะแนนจาก เจ็ด นัด ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลแค่เพียงแต้มเดียวแต่บรรยากาศดูจะไม่ราบรื่นเสียเหลือเกินครับ เมื่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มดังขึ้น เพราะทีมที่ยังไม่ลงตัวครับ หลังจากการเปลี่ยนถ่ายยุคใหม่ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอโมริม ก็มีสัญญาณฟื้นตัวได้ครับ หลังจากเก็บชัยชนะในลีกได้ในเกมล่าสุด แต่ก็ยังอยู่ถึงอันดับ สิบ มี สิบ คะแนนจาก เจ็ด นัด และต้องการ สาม แต้มเพื่อสร้างโมเมนตัม ก่อนเข้าสู่โปรแกรมโหดเช่นกัน โดยสถิติในการเจอกันของ สอง ทีมนี้ครับ ลิเวอร์พูลยังคงตามหลัง โดยพบกันมาแล้ว สองร้อยสี่สิบหก นัดในทุกรายการครับ แมนยูไนเต็ดนั้นเหนือกว่าเล็กน้อย โดยที่แมนยูนั้นชนะไป เก้าสิบสอง นัด ลิเวอร์พูลชนะ แปดสิบสาม นัด แล้วก็เสมอไป เจ็ดสิบเอ็ด นัดครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอกันมาแล้ว หกสิบหก เกมนะครับ แมนยูชนะ ยี่สิบเก้า ลิเวอร์พูลครับชนะ ยี่สิบ แล้วก็เสมอกันไป สิบเจ็ด นัด โดย ห้า เกมหลังสุดในศึกแดงเดือด อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นครับ เมื่อมกราที่ผ่านมานั้น ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนยูไป สอง ประตูต่อ สอง แต่การเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด สอง ครั้งล่าสุดแมนยูก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ครับ แพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม และก็เสมอกันสกอร์เดิมครับ สอง ประตูต่อ สอง ในขณะที่แอนฟิลด์ครับ เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ แต่ว่าอีกนัดหนึ่งครับ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม เชื่อว่าแฟนบอลยังจำได้แม่น วันนั้นลิเวอร์พูลถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง เจ็ด ประตูต่อ ศูนย์ แม้ว่าลิเวอร์พูลครับ ดูจะเหนือกว่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่สองครั้งหลังสุดที่เจอกันที่แอนฟิลด์ครับ จบลงด้วยผลเสมอทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ หรือ สอง ประตูต่อ สอง เช่นกัน คำถามคือสนามแห่งนี้เป็นคำสาปของแมนยูหรือเปล่าครับ เพราะไม่เคยเอาชนะที่แอนฟิลด์มานานแล้วครับ ชัยชนะครั้งสุดท้ายนี่ต้องย้อนไปเดือนมกราคม สองพันสิบหก ในยุคของหลุยส์ฟานเกาครับที่พาทีมบุกมาชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของเวนรูนี่ นับแต่นั้นมาครับปีศาจแดงมักจะพบกับฝันร้ายเมื่อใดที่ก้าวเข้าสู่แอนฟิลด์ สนามที่เต็มไปด้วยเสียงเพลงครับ You Will Never Walk Alone อย่างไรก็ตามครับ อโมริมจะได้กลับมาที่นี่เป็นครั้งที่สองในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมความหวังว่าจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของตัวเอง สิ่งที่แฟนบอลเองนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่า แมนยูในยุคของอโมริมไม่เคยเก็บชัยชนะสองนัดในลีกติดต่อกันได้เลยครับ ทีนี้หากมาดูเรื่องของอาการบาดเจ็บของสองทีมครับ ลิเวอร์พูลนั้นที่ลงไม่ได้แน่ๆก็คืออาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลังดาวรุ่งโจวานนี่เลโอนี่ครับ ส่วนที่มีลุ้นลงสนามก็มีอิบราฮิมาโกนาเต้ ไรอันกราเฟนแบก แล้วก็วัตารุเอนโด ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนครับที่ลงไม่ได้แน่ๆก็คือลิซันโดมาร์ติเนสที่ลุ้นที่จะลงสนามได้ก็จะเป็นนุสแซมัสลาวีกับไอเดนเฮฟเว่นกองหลังดาวรุ่ง ในขณะที่สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงครับคือเรื่องของผู้ตัดสินในสนามครับนั่นคือไมเคิลโอลิเวอร์ทำหน้าที่ตัดสินเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์ครับโดยจะเป็นการเป่าครั้งที่เจ็ดของเขาในศึกแดงเดือดที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลไม่เคยชนะได้เลยครับเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปสองสถิติรวมของโอลิเวอร์ในเกมกับลิเวอร์พูลครับตัดสินหกสิบหกเกมครับชนะสามสิบเอ็ดเสมอยี่สิบเอ็ดแพ้สิบสี่ใบเหลืองหนึ่งร้อยห้าใบและใบแดงอีกสองใบส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัดสินไปสี่สิบเจ็ดนัดชนะสิบแปดเสมอสิบสามแพ้สิบหกใบเหลืองเก้าสิบแปดใบและใบแดงอีกห้าใบ ทั้งสองสโมสรครับเคยวิจารณ์การทำงานของโอลิเวอร์ในอดีตและชื่อของเขาก็จะถูกจับตาเป็นพิเศษทุกครั้งที่ลงสนามตัดสินเกมแดงเดือด เราครับจะมาวิเคราะห์แท็กติกของสองทีมนี้แบบคร่าวๆครับมาดูลิเวอร์พูลก่อนครับระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็จะเล่นเกมแบบ pressing สูงโยกตำแหน่งปีกสลับกับฟูลแบ็กสร้างพื้นที่ overload ริมเส้นครับโจมตีที่ว่างด้านหลังฟูลแบ็กของคู่แข่งแต่จุดที่ต้องระวังสำหรับลิเวอร์พูลเองก็คือการปล่อยช่องว่างของฟูลแบ็กโดยเฉพาะฟูลแบ็กที่เล่นเกมรุกอย่างฟริมปงหรือเคอร์เคสอันนี้ก็จะเกิดรอยรั่วในแนวรับครับซึ่งจะต้องระวังในจุดนี้ให้ดีส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอโมริมครับแน่นอนแผนก็คือไม่เปลี่ยนแน่ๆอยู่แล้วครับ สาม สี่ สาม ที่อาจจะปรับสภาพไปตามสถานการณ์ครับจุดเด่นคือเกมโต้กลับเร็วครับการเจาะ half space หลังฟูลแบ็กของคู่แข่งการโจมตีเร็ว สามถึงสี่ จังหวะแต่จุดที่ต้องระวังก็คือเมื่อออกบอลจากแนวหลังครับ พอถูก pressing แล้วเสียบอลหลายครั้งที่กลายเป็นประตู ลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาขึ้นเกมก็จะขึ้นจากปีกจากฟูลแบ็กรวมไปถึงผู้เล่นหมายเลขหกอย่างกราเฟนแบร์กเพื่อดึงตัวประกบให้คู่ต่อสู้หลุดจากตำแหน่งแล้วแทงบอลทะลุช่อง สลับกันกับปีกแล้วก็ฟูลแบ็กครับฟูลแบ็กไม่วิ่งเข้าข้างในก็ออกข้างนอกครับบางครั้งก็เล่นเป็นตัวกว้างบางครั้งก็ตัดเข้าฮาล์ฟสเปซเปิดทางให้มิดฟิลด์ทำหน้าที่หน้ากรอบเขตโทษส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในยุคหลังๆก็จะใช้กองหน้าหรือเพลย์เมคเกอร์เป็นตัวพักบอลเป็นตัวพลิกเป็นตัวกระจายฟุตบอลออกทางด้านข้างสร้างสถานการณ์ดวลตัวต่อตัวในแดนของคู่ต่อสู้สลับกับการ pressing ด้วยการเปลี่ยนไปเล่นไวครับซึ่งทำลายจุดอ่อนของหงส์แดงที่อาจจะดันฟูลแบ็กขึ้นมาสูง ส่วนเกมโต้กลับลิเวอร์พูลนั้นเก่งอยู่แล้วเมื่อแย่งบอลกลางสนามได้แล้วแทงทะลุลายไปยังปีกหรือกองหน้าในขณะที่แมนยูครับก็ต้องการที่จะเจาะฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลเช่นกันตรงนี้ต้องจับตามองในเรื่องของการชิงจังหวะ ถ้าลิเวอร์พูลขึ้นนำเร็วเนี่ยเกมก็น่าจะเข้าทางของเจ้าบ้านส่วนถ้าสกอร์มันหยุดนิ่งอยู่นั้นความเสี่ยงของของอาร์เนอร์ครับ ก็อาจจะกลายเป็นความกดดันกับการพ่ายแพ้อีกครั้งในเกมแดงเดือดที่กำลังจะมาถึง แต่ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำก่อนครับตรงกลางก็จะแน่นแล้วก็ถอยต่ำลงแล้วรอระยะรอเล่นเกมโต้กลับ กุญแจของเกมนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลปิดเกมสวนกลับของยูไนเต็ดได้ ลิเวอร์พูลก็อาจจะชนะได้อย่างง่ายดายโดยไปถึงการป้องกันตัวเองให้ดีด้วยครับในเรื่องของการเสียสมาธิในช่วงท้ายเกม ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปกติแล้วก็จะเล่นดีอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีแรกแล้วก็เป๋ไปครับตรงเนี้ยถ้า สิบถึงสิบห้า นาทีแรกหลุดไปได้ผมว่าความกดดันนั้นจะกลับไปที่แอนฟิลด์กลับไปที่ลิเวอร์พูลเองเกมนี้จึงสามารถออกได้ทุกหน้าครับเพราะว่าเป็นวิธีการเล่นที่คล้ายคลึงกันแต่ความนิ่งยังมองว่าเจ้าบ้านนั้นมีโอกาสทำได้ดีกว่า เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังอยู่ในความไม่เสถียรภาพครับวันนี้เล่นดีวันต่อไปเล่นไม่ดีแล้วเป็นอย่างนี้อยู่บ่อย นะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าในศึกแดงเดือดครั้งนี้ที่แอนฟิลด์เปิดประตูต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมครับว่าสองทีมนี้ไม่ว่าใครจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีใครจะอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดี แต่การเจอกันในศึกแดงเดือดทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับเกมที่เป็นมากกว่าฟุตบอลเกมของศรัทธาเกมนี้ที่มีความหมายศึกแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้จะจบอย่างไรติดตามไปด้วยกันกับเราครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับพูดคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ